ไม่ใส่ถุงยางเพราะว่ากลัวเปลืองพลาสติก งงปะ แต่จริงๆ แล้วถุงยางอนามัยส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ทำมาจากพลาสติกนะ แต่เขาทำมาจากลาเท็กซ์อ่ะ จะเป็นยังไงไปฟังพร้อมกันกับ Environment ทุกการตั้งคำถามเรามีคำตอบค่ะ กับกระแสที่ดราม่าสุดๆ ตอนนี้ในโซเชียลนะคะ ที่มีคนออกมาพูดว่าไม่อยากใส่ถุงยางอนามัยเพราะว่ากลัวเปลืองพลาสติก ตอนที่กันอ่านข่าวเนี้ยครั้งแรกอะก็คือ อีหยังวะ stun ไป 5 วิเลยอะแต่วันนี้กันอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าจริง ๆ แล้วถุงยางอนามัยส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยไม่ได้ทำมาจากพลาสติก แต่ทำมาจากลาเท็กซ์หรือว่าน้ำยางธรรมชาติที่มาจากต้นยางพารานั่นเอง ซึ่งถุงยางประเภทนี้เนี่ยจะใช้เวลาย่อยสลายประมาณ 6-4 ปี ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม และวิธีทิ้งที่ถูกต้องเนี่ยก็คือห่อกระดาษหรือว่ากระดาษทิชชู่แล้วก็ทิ้งในถังขยะทั่วไปได้เลย แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือการใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยนอกจากจะป้องกันการตั้งครรภ์ที่ยังไม่พร้อม ยังช่วยป้องกันในเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วย เพราะถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเลือกที่จะไม่ใช้ถุงยางเพราะกลัวเปลืองพลาสติก สิ่งที่ตามมาเนี่ยจะใช้ทรัพยากรธรรมชาติเยอะกว่านั้นอีก ส่วนใครที่อยากรักตัวเองไปพร้อมๆ กับการรักโลกเนี่ยกันมียี่ห้อถุงยางอนามัยมาแนะนำค่ะ ก็คือถุงยางอนามัยยี่ห้อ My One ที่ทำจาก Natural Rubber Latex เขาเปลี่ยน packaging มาใช้แบบวัสดุรีไซเคิลหาซื้อก็คือง่ายมาก จะซื้อที่วัตสันหรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ได้ เห็นไหมจริง ๆ แล้วการที่เรารักโลกไปพร้อมๆ กับการรักตัวเองเนี่ยไม่ได้ยากเลย แค่ปรับนิดเปลี่ยนหน่อยก็โอแล้ว